13, 12, 11, 10, oh, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year!
ขอให้มีความสุขเด้อ
ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ เฮ้ย เจ๊ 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 เฮ้ย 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 เจ๊ เจ๊
Let's go! ว้าว องค์ที่หนึ่งครับ The Futuristic. Be futuristic, be experimental, be new. ความล้ำหน้า ทดลองและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆครับ องค์ที่สอง The Master. Yeah! Let's go, let's go!
ขอให้ปีที่ 2024 เป็นปีที่ดีมากสำหรับเธอนะจ๊ะ สมหญิง พี่ตุ๊กตารักเธอมาก
ขอให้ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยทุกงวดทุกเดือน
สาธุเด้อ
ขอให้ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยทุกงวด
สาธุเด้อ
ขอให้ฝันเห็นเลขทุกงวด
สาธุเด้อ
ร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะจ๊ะ
องค์ที่หก
บ๊ายบาย
One of a kind.